ก็สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของ Tokyo ghoul Awakening นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำตัวละคร สำหรับผ่านด่านต่อสู้ท้าทายอำนาจนะครับ อ่ะก็สำหรับด่านเนี้ย เขาจะแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะครับในการผ่านครั้งแรกนะ ก็จะมีตั้งแต่ นี่เลย ครั้งแรกก็จะได้ห้าร้อยนะครับ ด่านที่สองก็จะได้ หนึ่งพัน ด่านที่สามก็ได้อีก สองพัน ก็คือหนึ่งด่านเนี่ยจะได้ สามพันห้าร้อย แล้วก็ถ้าเราผ่านครบหมดเลยเนี่ย เราก็จะได้ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ก็ค่อนข้างเยอะนะ แต่ทีเนี้ยการที่จะปั้นตัวลงด่านพวกนี้มันใช้ตัวละครเยอะมากๆ อ่าผมก็จะมาแนะนำตัวที่ จำเป็นต้องใช้ก็แล้วกัน อ่าก็คลิปนี้จะเป็น ของด่านอันเทคุก่อนนะครับ เพราะว่า อ่าวันนี้มันเปิดนะ ส่วนด่านอื่นๆเนี่ยยังเข้าไม่ได้ มันจะอธิบายได้ไม่ไม่ชัดเจน ก็จะเอาเป็นทีละอันก็แล้วกันนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปของอันเทคุ อ่ะ ก็ตัวที่สามารถออกรบได้ก็จะเป็นต้นอาโอกิริเท่านั้นนะครับ ซึ่ง อ่ะตัวละครในเกมตอนนี้นะครับที่เป็นต้นอาโอกิริ อ่ะยังมีไม่เยอะนะครับ ก็มีตัวระดับ R กับตัวระดับ เอส อาร์ แล้วก็ อ่าตัวระดับ เอส เอส อาร์ ประมาณนี้นะครับ อ่าก็หลักๆเลยก็จะมี ห้า ตัวที่แนะนำให้ปั้นนะครับ ก็ปั้นมาแล้วก็ ไม่เสียหายแล้วก็ได้ใช้แน่นอนครับ ก็คือนากิอ่าตัวแรกเลยนะครับนากิ ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ถ้าใครลง พี วี พี ก็จะสามารถซื้อตัวมันได้อยู่แล้ว แต้ม พี วี พี เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอาไปซื้อนากิอัพให้ตันเลยนะครับ หลังจากขึ้น หก ดาวไปแล้วก็อัพ skill ให้เป็น ขั้น สาม เอส ไปเลย ก็มาดูกันที่ skill ของนากินะครับ นากิเนี่ย skill เขาจะเป็นการโจมตีเดี่ยว แล้วก็จะสามารถลด level การ์ดของศัตรูได้นะครับในในตอน สอง ดาวนะ แล้วนากิเนี่ยเขาจะมี passive ที่ค่อนข้างจะ support ทีม ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่อัพง่ายด้วยนะ ก็คือ ต่อให้เขายืนเป็นสำรองหรือว่ายืนอยู่บนสนามเนี่ยเขาก็จะฟื้นเลือดให้ฝ่ายเรานะครับ ที่ได้รับ damage นะของตาที่แล้วอ่าก็จะฟื้นฟูขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับ อ่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือ เมื่อตัวละครฝ่ายเราสร้าง damage เนี่ยหากตัวละครฝ่ายเราไม่ถูกยับยั้งหรือว่าไม่ถูก stun เนี่ย หรือว่าไม่ถูกลดลด status เนี่ยอ่ะก็จะมี pen rate เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ pen rate นี่ก็คือเจาะเกราะนะครับ แล้วก็ skill ตอน สอง ดาว เมื่อสร้าง weak จะทำให้เลเวลของ skill เป้าหมายลดลงอ่ะ ก็เอาไว้แก้บอสที่ชอบมี skill เวลสองเวลสามนะครับ ก็เอาไว้ลดได้ แล้วก็จะมีนี่เลยตีบวก damage นะครับ เมื่อ ตนเองสร้าง damage แก่เป้าหมายที่มีเปอร์เซ็นต์ เอช พี ที่เหลือของตัวเองสูงกว่าเป้าหมายนะครับ จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือถ้านากิเขาเลือดเยอะก็จะ damage แรงขึ้นนะครับ เลือดเยอะกว่าศัตรูนะ แล้วก็หลังจากปล่อยพลังจะทำให้ skill ถัดไปของตัวเองนะครับ มองข้ามเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันลด level skill อ่ะ ก็เป็นตัวที่ลด skill ฉ่ำๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่คอย support เพื่อนโดยการ heal แบบไม่ต้องใส่ตัว heal นะครับ ตัวนี้แนะนำว่าปั้นให้สุดเลย ผมก็พยายามยัดอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นตัว main หลักอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่น พี วี พี เอาไว้ลงด่านนะครับ ตัวที่สอง
この世のすべて
ตัวนี้ก็คือเจสันนะครับ เจสันเนี่ย
暴力。
จะ มีจุดเด่นตรงที่ห้าม heal ซึ่งตัวตอนเนี้ย
この言葉を教えて
มีตัวห้าม heal อยู่ไม่กี่ตัวนะครับ ก็คืออายาโตะก็ยังไม่เข้า
今では感謝し
ตอนนี้เจสันก็เลยเป็นตัวที่จำเป็นที่จะเอามาลงด่านนี้นะครับ เป็นตัวที่ชนะธาตุของด่านด้วยนะ ก็ skill ของเจสันนะครับ สร้าง damage เป้าเดี่ยวครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เลเวลสาม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะมอบเอฟเฟกต์ร้ายแรงสอง turn ก็คือทำให้เป้าหมายฟื้นฟูไม่ได้นะครับ อ่าแล้วก็ passive เมื่อสร้าง damage นะครับ จะเพิ่ม pen rate สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองนะครับ แล้วก็เมื่อสิ้นสุดฝ่ายเราทุกครั้งที่ศัตรูมีเอฟเฟกต์ร้ายแรง หนึ่งอัน damage ที่เราสร้างทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ สองรอบนะครับ แล้วก็ damage damage ที่จะได้รับเนี่ยจะน้อยลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือ นี่เลยมันจะ combo กับ passive ไอ passive ของ skill โจมตีนะครับอ่ะ แล้วก็ skill ต่อมานะครับ เมื่อสร้าง weak level skill ของตนเองจะเพิ่มขึ้นอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามารถเร่ง skill ตัวเองได้โดยการทำ weak ศัตรูนะครับ อ่าแล้วก็ skill ต่อไป damage ที่สร้างให้กับเป้าหมายนะครับจะที่มีเอฟเฟกต์ร้ายแรงเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะก็คือ ถ้าศัตรูมี debuff ของ skill โจมตีอยู่เนี่ยก็จะตีแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็หลังจากปล่อยพลังหรือว่าตอนที่เรารวมการเป็น สาม ดาวนะครับ จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มการโจมตีให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองนะก็เป็นตัวที่เก่งโดยตัวของมันเองนะครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้จะเป็น main หลักในการลงสังเกตว่าผมจะอัพไว้ตันเลย เพราะว่าได้ดาวมาเยอะนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ย อัพแค่ มีของก็พอนะครับ อย่างอ่ะพี่น้อง
頑丈な人間だな。
พี่น้องบินนะครับ อ่าน้องบินกับพี่บินนะครับสองตัวนี้นะ
がん
เป็นตัวกิกกี้นะครับแต่ว่าเขาก็มีจุดเด่นอยู่
ががんさがさ頑丈な人間だな。
อ่าก็คือนี่เลยสร้าง damage นะครับ ความตายเท่าการโจมตี สามร้อยแปดสิบ ให้ศัตรูนะครับ นี่เลย ความตาย damage ที่สร้างแก่ศัตรูที่มี เอช พี ต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือเป็นตัวที่เอาไว้ last นะครับ แล้วก็ passive skill เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ ถ้าพี่น้องอยู่บนสนามเนี่ยครบคู่นะครับ จะทำให้ damage ของ skill พี่น้องเนี่ยเพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็ เมื่อยืนอยู่บนสนามเนี่ยจะทำให้ค่าความพื้นค่า status พื้นฐานของตัวละครที่เป็นต้นอาโอกิริเนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็จะมี skill ต่างๆนะครับ ก็คือ เมื่อสร้าง weak จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถพื้นฐานอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ให้กับตนเองอ่า skill ต่อไปนะครับ ทุกครั้งที่ใช้ skill จะมอบเอฟเฟกต์ความสามารถที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันให้ศัตรูทั้งหมดนะก็คือลดการป้องกันนะ อ่ะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับก็คือหลังจาก weak อ่าไม่ใช่ weak สิ หลังจากที่เรารวมการ์ดเป็นสามดาวแล้วเราโจมตีนะครับจะเพิ่มอ่า damage อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือสองพี่น้องเนี่ยแค่อ่าสองแค่หนึ่งดาวเนี่ยก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ก็คือตัวน้องนะ ส่วนตัวพี่เนี่ย อ่ะ ก็คือถ้าเริ่มสู้แล้วสองพี่น้องอยู่บนสนามนะครับ ก็ค่าความสามารถพื้นฐาน ของพี่น้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก แปดเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วก็ถ้าหนึ่งดาวก็จะทำ damage อ่าทำให้ damage ของต้นอาโอกิริเพิ่มอีกห้านะครับ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันนะครับนี่เลย เป็นตัวที่อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้เปิดนะครับ ก็คือ สร้าง damage เชิงรุกนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ที่สร้างกับศัตรูที่มี เอช พี สูงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ อ่าเป็นตัวที่เอาไว้เปิดนะครับ ไว้เปิด แล้วก็เอาน้องไว้ตามก็ได้นะครับ หรือว่าเอาเจสันไว้ตามเอาไว้ weak นะครับ ไว้ weak ศัตรูนะ เจสันจะได้ up skill ให้ตัวเองเก่งๆนะครับ ส่วนนากิเนี่ยเป็นตัวที่เก่งโดย passive อยู่แล้ว แล้วก็ตีค่อนข้างแรงจากเจาะเกราะนะครับ อ่ะ ส่วนตัวสุดท้ายผมก็แนะนำว่าให้ปั้นเป็นโนโรนะครับ ถ้ามีไม่มีดาวก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่แนะนำว่าดันพลังของทั้งทีมเนี่ยให้ถึง สามแสนเก้าหมื่น แล้วกันนะให้มันสูงกว่าศัตรูนะ ก็โนโรเนี่ยเขาจะแพ้ธาตุด่านนี้นะ ให้ใส่เป็นตัวสำรองนะ อ่ะ passive ของเขาก็เมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเลือดนะครับ แล้วก็จะทำการตีสวนนะ นี่เลย อ่ะ passive อ่ะผมขอคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพราะว่าโนโรเราไม่ได้เอามาเล่นอยู่แล้ว แต่ถ้าจะเอามาเล่นเนี่ย แนะนำว่าให้ดาวเยอะๆนะครับ ห้าดาวหกดาวไปแล้วค่อยเอามาเล่นนะครับโนโรเพราะว่า เขาจะเก่งช่วงนั้นอ่ะ นี่เลย แล้วก็ด่านนี้จะไม่ได้ใช้เขาเลยนะ เพราะว่าปั้นมาเพื่อที่ให้พลังถึงเฉยๆ สังเกตว่าผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะ เลื่อนขั้นก็ไม่ได้เลื่อนนะครับ ขอบเขตก็อ่าเลื่อนขั้นเลื่อนไปแค่ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ขอบเขตไม่ได้อัพนะ ช่วยเหลือก็ไม่ได้อัพ อ่าศักยภาพก็ไม่ได้อัพนะครับ จะมีอัพอยู่สองตัวหลักๆก็คือนากิที่ อัพเต็มนี่เลย เปิดเปิดหมดเลยนะครับ ศักยภาพช่วยเหลืออัพเต็ม แล้วก็เซลล์ใส่เป็น ยู อาร์ เลยนะครับ อันนี้ก็ปลดมาถึงเวลแปดนะครับ อัพดาวก็ตอนนี้สี่ดาวแล้ว ก็วันนี้น่าจะแลกได้อีกเป็นห้าดาวนะครับ พลังก็น่าจะเพิ่มมาอีก อ่าส่วนอัพก็เป็นร้อยแปดสิบตามจำนวนของวันที่เราอัพได้นะครับ เจสันก็เหมือนกัน แต่เจสันเนี่ยไม่ได้เปิดขอบเขตนะครับ ถ้าเปิดเนี่ยจะเก่งขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็อัพไว้แค่เวลสิบนะครับ ช่วยเหลือนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ยู อาร์ นะครับ อาร์ ซี Cell แล้วก็ศักยภาพไม่ได้ปลดนะครับ ถ้าปลดก็จะเก่งไปอีกอ่ะ นี่เลย ซึ่งผมได้ผ่านมาแล้ว ก็อ่านี่เลยนะ ทีมนี้ใช้ทีมนี้เลยตัวละครตามนี้นะครับ ผ่านแบบไม่มีใคร อ่าล่วงเลยนะครับ ก็คืออยู่ครบทีมเพื่อที่ว่าพยายามจะให้กวาดล้างได้นะครับ ถ้าเราผ่านหมดเนี่ยเราก็กวาดล้างได้เราก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะเลย นี่นะครับเขาก็ จะมีเป็นอ่ารางวัลที่เราจะเอามาอัพต้นอาโอกิรินะอ่าไม่ใช่สิเอามาอัพอันทิคุอ่ะ ก็จะเป็นพวกแกนสีเหลืองนะครับ นี่เลยแกนสีเหลืองชั้นยอด แกนสีเหลืองธรรมดาแล้วก็จะเป็นพวกอ่าแก่นศักยภาพนะครับ พวกนี้นะที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับ อ่ะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผมเป็น อ่าคลิปแนะนำตัวสำหรับลงท้าทายอำนาจนะ ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ